ได้ทำกับข้าวคุณจาคอบหลายวันแล้วเนาะ <laughs> เท่าที่หูมานะ <laughs> วันนี้ก็เลยซื้อปลามาทอดเจ้า แกจะกินปลา อันนี้เป็นห้องปลาอย่างสมศรีก็มูจักเนาะ เหมือนปลาจาระเม็ดบ้านเฮาก็ อืม สมศรีไปตลาดมาเนาะวันเนี้ย ไปบ้านป้ามาก็เลยแวะซื้อปลามาเจ้า อันนี้ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์นะเจ้า ตั้งกระทะให้ร้อน แป้งสาลีอเนกประสงค์ทำไมต้องชุบแป้ง เพราะว่าจะทำให้ปลาเป็นตัวเนาะจะได้ปลาจะได้ไม่ติดกระทะนะคะ สูตรไผสูตรมันมันสมศรีว่าเลยเนาะใครจะใส่เกลือหรือใส่พริกไทยพริกเทยก็ใส่ได้นะเจ้า แต่สมศรีไม่ได้ใส่อะไรนะ เดี๋ยวคุณสามีไปจะเอาไปกินกับมะนาว นี่เจ้า ตั้งกระทะฮอตแล้วก็เอาปลาลงไปทอด ทำแบบนี้ปลาจะได้ไม่ติดกระทะนะ ปลาส้มปลาเส้มก็เอาใส่ได้นะเจ้า เวลาทอดปลาส้มก็เอาแป้งโรยเหมือนกันนี่แหละ แล้วมันจะได้ไม่ติดกระทะเนาะ มันเหมือนปลาจระเม็ดเนาะแต่สมศรีก็ไม่รู้จักมันเป็นปลาอย่างสมศรีซื้อมาจากช็อปอะไรอย่างนี้ช็อปคนจีนอืมร้านคนจีน ก็ถามแกก็แกก็ไม่รู้จะกินอย่างแล้ววันนี้ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตฝรั่งมันปิดอ่ะเนาะเพราะว่ามันเป็นวัน holiday นะคะวันเนี้ยสมศรีก็ไปร้านจีนมาก็เลยได้ปลามาเจ้าก็เอามาทอดให้แกนี่แหละก็พูดเหมือนกันว่าเป็นปลาอย่าง มันอร่อยดีนะปลาเนี่ยสมศรีว่ามันอร่อยดีมันมีกลิ่นคาวด้วยทอดแป๊บเดียวก็สุกแล้วเจ้าปลาเนี่ย ถ้าใครจะเอากรอบๆก็ก็แล้วแต่เนาะอืม มันก็อร่อยดีนะ ทอดกรอบเลยก็อร่อยดีปลานี่มันจะมีก้างเล็กนะมันจะมีแต่ก้างใหญ่ๆ มันกินง่ายนะเจ้าปลาเนี่ยกลับด้านแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าง่ายๆ
How you feel?
อร่อย
อร่อยไหม
Yeah. But I don't know how to eat. If have bone, where have bone or something.
Bone have inside. Too small fish. Not have small bone. How you feel?
It tastes good, but you know, skin tastes good, salt, lemon.
Yes.
But fish also have nice taste.
Mm. Yeah, that one not have bone.
A little bit small.
<laughs> That's why I make four for you.
Mm.
อร่อยใช่ไหม
Yeah, it tastes good. Yeah. Yeah.
Careful นะ
What do you think we do? I think we turn around or we take bone off?
Turn around.
Here I have.
No, not have. Turn around.
Yes, yo, these are bone.
Yeah.